ใครคือดาวซัลโวตอนนี้ ของละปูน ตอนนี้ไข่ใส่เบอร์สี่ของละปูน ตอนนี้ไข่ใส่เสื้อเบอร์สี่ของละปูนจ้ะกีแก้กับอาลี เบอร์เดิมที่ใส่ให้กับลำพูนคือเบอร์อย่างเจ้ากีแก้กับอาลี เบอร์เดิมที่ใส่ให้ละปูนอ่ะ คือเบอร์อย่างเจ้า ถ้านักเตะหนึ่งคนลงสนาม เก้าสิบ นาที แล้วถ้านักเตะละปูนแล้วก็บุรีรัมย์ ลงสนาม ยี่สิบสอง คน จะใช้เวลาทั้งหมดกี่นาที เจ้าวันนี้ละปูนเจอกับบุรีรัมย์ วันนี้เราจะมาทำกิจกรรมตอบคำถามกัน ถ้าใครตอบคำถามได้จะได้เงินคืน หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท หรือเงินค่าตั๋วคืนนั่นเอง ปะเราไปหาผู้โชคดีกัน น้องเจ้า น้องเจ้า แป๊บหนึ่งขอเล่นกิจกรรมกับปีได้ก่อน ตอบคำถามแป๊บเดียว เราจะได้เงินคืน หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท ค่าตั๋ว เจ้า ใครคือดาวซันโวละปูนตอนนี้ เจ้า
เบ ศิโรจน์ ฉัตรทองครับ
ไม่ใช่ เปลี่ยนคำถามนะ อีกหนึ่งคำถาม เจ้า เบอร์ยี่สิบสามละปูนตอนนี้คือใครเจ้า
วิษณุพูดครับ
เจ้า คือใคร ได้ไหมติ๊กตักติ๊กตัก ติ๊กตัก โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะบอกเป็นอย่างเนาะจ้ะกีแก้กับอาลี เบอร์เดิมที่ใส่ให้กับลำพูนคือเบอร์อย่างเจ้า
เอ้เบอร์ซาวเบอร์ซาวซาวเอ็ดก่อนครับ
และอาลีเหรอเจ้า
อันนี้เบอร์ ซาวสามครับ
มันก็
น่าจะ
มาถูกเจ้า
อ่าถูกครับมาเป็นยังครับ
มาเป็นอย่างขอบคุณค่ะ ตอนนี้ไข่ใส่เสื้อเบอร์สี่ของละปูนเจ้า
ดูได้ไหม
<laughs> ดูไม่ได้ เปลี่ยนคำถาม ถ้านักเตะหนึ่งคนลงสนาม เก้าสิบ นาที แล้วถ้านักเตะละปูนแล้วก็บุรีรัมย์ ลงสนาม ยี่สิบสอง คน จะใช้เวลาทั้งหมดกี่นาที ไอ้ฟังดีๆ ง่าย
ยี่ยี่สิบสองคน
แมน
คูณเก้าสิบ
หืม
เอ้ยก็เก้าสิบนาทีเหมือนเดิม
เก้าสิบนาทีเหมือนเดิม
ก็คนละเก้าสิบนาทีเหมือนเดิม
ชัวร์
ชัวร์
ชัวร์นะเจ้า
ชัวร์
ปรบมือถูกต้องเจ้าอันนี้คืนค่าตั๋วคือนะเจ้า
ก็คนละเก้าสิบ
ผู้โชคดีคนแรกครับ ตอนนี้ไข่ใส่เบอร์สี่ของละปูน เจ้า
ก็ไม่ต่างกันเลยเนาะ <laughs> เบอร์สี่เบอร์สี่
เบอร์สี่ของละปูน มาใหม่เลย ล่าสุด ใครเนาะ เป็นต่างชาติแล้ว แล้ว
อ๋อ
ติ๊กตักติ๊กตักติ๊กตัก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออ
ติ๊กตัก
เดี๋ยว โอ้ย ที่ที่ไปออกไปแล้วกลับมา ต่างชาติอ่ะ เออ
ถูกต้องค่ะ ผู้โชคดีคนที่สองอ่ะ
เอลิซาเลสเตอร์ขอบคุณคร
คืนค่าตั๋วฮือขอบคุณค่ะใครคือดาวซันโวตอนนี้
ับผมครับผม
ของละปูน มีสองคนมีสองคน ใครคือดาวซันโวของลำพูนตอนนี้
ใครอะ ฮะ
ใช่เป็นต่างชาติสองคน
ออสมัน
ก็ใครทั้งคนเจ้า
เออ ใครอะ เออ
ไข่เนาะ
ดูดิ ใครอะ กีตาร์
เออไข่แม่นแม่นเขาจื่ออย่างเจ้า
ฮะ ฮะ มูริโล
โอเคตอบถูกค่ะ
เจ้า
รับไปเลยครึ่งตั๋วร้อยยี่สิบขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ต่อไปเราจะไปหาผู้โชคดีอีกสองคนปะไปกัน น้องเจ้าเล่นกิจกรรมกับปีกับเจ้าตอบคำถามจะได้จะได้ค่าตั๋วคืนร้อยยี่สิบ คำถามง่ายๆเลยเจ้าตอบไหมตอบไหมครับ ตอบครับ ครับ ต้าวงัวน่ารักไหมครับ น่ารักจริงเหรอไหนยิ้มให้พี่ดูหน่อย ยิ้ม ยิ้มให้พี่ดูก่อน ทำรูปหัวใจกับพี่ก่อน อ่าพี่ให้ ค่าตั๋วคืน ขอบคุณครับ พี่จะถามว่ากีเก้กับอาลีเบอร์เดิมที่ใส่ให้เราปูน่ะคือเบอร์หยังเจ้า
เบอร์เก้ากีเก้เบอร์สองครับ แล้วก็
เจ้าอาลี
เบอร์ของอาลีเป็นเบอร์ สี่สิบเอ็ดครับ
ขอบคุณค่ะตอบถูกค่ะผู้โชคดีคนสุดท้าย เอาไปเลยคืนค่าตั๋วขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับผม